ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง พาชมบรรยากาศหน้างานครับพี่น้อง ที่บ้านสมโฮมครับพี่น้อง ร้านค้าร้านขายร้านกับข้าวกับน้ำหลายครับพี่น้อง อาหารการกินเพียบครับ บรรยากาศสดๆด้านหน้าครับ เสื้อผ้า ของกินของ เยอะแยะมากมายครับพี่น้อง เดี๋ยวพามาชม บรรยากาศด้านหน้างานนะครับพี่น้อง หน้าวัดด้านนอกครับพี่น้องว่าเป็นการสังกะสีรอบเบิด ทั้งวัดครับพี่น้อง จนสังกะสีบ่พอครับพี่น้อง เลยเอาสังกะสีของทีมงานครับไปกันด้านในข้างเวทีครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมครับพี่น้อง มีส้มตำมีหลายอย่างครับ ของกินของอยากพี่น้องก็กำลัง ทยอยมา แบบบ่ขาดสายครับพี่น้องก็ยังมาเรื่อยๆก็ยังมีครับพี่น้อง นี่ครับร้านปาโป่งร้านยิงปืนต่างๆครับ นี่เป็นด้านหน้าประตูทางเข้าครับพี่น้อง บัตรเข้างานหนึ่งร้อยบาทครับพี่น้อง รวมสมทบทุน สร้างอุโบสถครับพี่น้อง อุโบสถหลังข้างหน้าเฮานี่ครับ หลังนี้ อาหารการกินหลากหลายครับ ผลไม้ ชิ้นครับกับข้าวก็ค่อนข้างบ่หลายครับ <coughs> ขออภัยครับเจอฝุ่นหลายพี่น้องเจ็บคอ แต่ละมื้อครับ เป็นบรรยากาศสดๆด้านหน้างานครับพี่น้อง เฮาย่างวนกลับครับพี่น้อง บ่บ่เห็นแนวกินครับบ่มี มีหลายอยู่แต่ว่าบ่รู้สิกินหยังครับพี่น้อง ก็น่าไปน่าจะไปจบที่ อาหารตามสั่งครับ น่าจะนั่งกินอาหารตามสั่งแล้วก็เดินกลับครับพี่น้องพักผ่อนครับ มื้ออื่นเราเดินทางต่อ มื้ออื่นเราจะเดินทางต่อไปสารคามครับพี่น้องนะครับผมแจ้งอีกทีหนึ่งครับพี่น้องผมก็จำบ่ค่อยได้ครับนี่ครับด้านหน้างานสดๆนะตอนนี้ครับพี่น้องนะครับ
บ่จักจังไดบ่ทันประกาศไปนั่นล่ะ
อ๋อสวัสดีครับโอ้โอ้ บรรยากาศสดๆด้านหน้าครับพี่น้องของกินของหลายอย่างครับเสื้อผ้าก็มีหมวกก็มีครับพี่น้องนะครับหมวกสวยๆเลยครับพี่น้องเสื้อผ้าเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวครับหมวกมีครับโอ้เยอะแยะก๋วยเตี๋ยวเรือหมวกเป็นบรรยากาศสดๆครับเอากำลังสั่งหาแนวกินคือกันครับบ่ฮู้สิกินหยัง
ตามสั่งก็มีอ้าย
กินยา
สั่งตามสั่งแล้วกำลังสั่งเพิ่งสั่งอาหารตามสั่ง
บ่มีแต่เครื่องดื่ม
นะ
บ่มีแต่เครื่องดื่ม
โอ้หลายร้านอยู่เด้
บ่เอาเลยพักก่อน
<coughs>
พักก่อนช่วงนี้พักก่อน
เจ็บคอแฮง
เศร้าก่อนเศร้าก่อนเสียงสิบ่มีแล้ว
เศร้าก่อน
ถูกฝุ่นถูกหยังคอก็เจ็บไปเบิดละฝุ่นหลายโพด
ร้อยหนึ่งโลบ่มื้ออื่น
บ่ไกลดอก
แต่ว่าร้อยหนึ่งโลพอดีพอดี
บ่ได้มัน
มื้ออื่นมื้ออื่น
มื้อเพิ่นสารคามไอ้ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด แม่นร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดพอดี
ร้อยเอ็ดร้อยก่อนบ่
ฮะ
พรุ่งนี้ไหม
แม่นร้อยเอ็ดพอดีพอดี
แม่น
สารคามตั่ว
สารคามมื้ออื่นเราสารคามเด้
แต่สารคามน่ะแต่กิโลนะน่ะร้อยเอ็ด
กิโล
ร้อยกับอีกกิโลหนึ่ง
กิโลอะ
เออ
ก่อนหน้างานก่อนแต่พอเวลาได้ก็ร้อย
ระยะทางก็ว่าระยะทางแหน่หนึ่งร้อยหนึ่งกิโลก็ว่าแหน่ร้อยเอ็ด
ไปไสก็สร้างอย่าอย่าลงไร่นา
ย้านแต่ไร่นาอยู่มื้ออื่น
ย้านแต่ไร่นา
แค่บัตรมันมีมีเดินวัดอยู่เด้
บ่บ่รู้
แม่นเดินวัดเป็นตะกะ
ต้องเบิ่งว่าเขาปัก
แต่ว่าสิปักไปไสนั่น
สถานที่ไสแค่นั้นลงสถานที่แสดงลงอยู่ไสแค่นั้นล่ะอย่าให้ถูกขี้ฝุ่นหลายเถาะพี่น้องกลับมาพัก
บ่
<coughs> บ่บ่เข้า
ไร่นาเป็นอะไรคิดคิดยากนำห้องน้ำแหมคันมันไกลโพดมันก็โอ้บ่ไหวเดะ จัก แดนเซอร์จักหยังเลาแล่นช้าแล้ว
อ่าก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว
เออ
อันนี้รอ
รุ่นนี้ไม่ใส่พริกบ่
ฮะ อ๋อใส่อยู่ครับ
ใส่น้อยน้อยกินหลายบ่ได้แสบปาก <laughs>
ครับ
ช่วงนี้แตกเบิดแล้วปากเนี่ย
มาหา
หนาวบ่บ้าน
แตกเบิดแล้วลมแรง
หนาวอยู่บ่หนาวบ่อยู่บ้านมื้อคืน
หือ
หนาวบ่อยู่บ้าน
มื้อคืนหนาวกว่ามื้อคืนหนาวแรงอยู่เดะ
ปู๊ด ผมนอนบ่ได้
แม่นครับ
ผมนอนพลิก
เย็น
ขนาด
แม่นเย็นนอนพลิกบ่ได้
เย็นแรงแต่ว่ามื้อนี้ ถือว่าปกติเลย
แต่มื้อนี้ปรับบ่ทำหนาว
เออเผลอๆเข้านอนนี่เผลอๆได้เปิดพัดลมนอนพู้นแหล้วนี่คิดว่า
อันนี้ยังยังโอเค เดี๋ยวรอลุ้นพู้นล่ะตีสามตีสี่มันจะแบบใดอากาศ
อืม
เย็นแล้ว เย็นคือเก่ามันเป็นว่ามันเป็นจังซี่
บ่เย็นดอกเช้าแล้วเดะตีสามตีสี่อะ
แต่เมื่อคืนนี่หนาวอีหลี
มันเริ่มเช้าแล้วเดะตีสามตีสี่มื้อใหม่เดะเย็นมันต้องประมาณหกโมง
ครับ
<laughs> เออเอาล่ะพี่นะ
โอ้ย เรา
<laughs> เออตีสามตีสี่มันเริ่มเช้าแล้วมันสิแจ้งแล้ว
น้ำค้างก็หลายเมื่อคืน
ทีมจอดทีมจอดถอดสายเลยเด้
น้ำค้างโอ้ น้ำค้างคัก
ถ้าถอดตีสี่ตีสามตีสี่บ่ถอดสายบ่ได้เด้มันสิบ่ทันกัน
อ๋อ
บ่ทันแหล้ว
บ่ทันไฟบ่ทันประดับอีหลีมันต้องลงก่อนเพิ่นเด้ยามยามลงมันน่ะประธานกับเพิ่นอีหลี
มื้อนี้เราก็มื้อแรกครับพี่น้องมาถ่ายบรรยากาศด้านหน้างานให้เบิ่งครับพี่น้องเพราะว่าบ่ได้เข้าไปข้างในครับมันบ่มีสัญญาณโหลด <laughs> เออ
เอามื้อวานนี่ มื้อวานนี่
เมื่อวานได้ลงแค่สามคลิปหนึ่งสัญญาณบ่มีเลยแม่นคนหลาย
มาคำ
อันนี้ยังเข้าไปในเข้าไปโรงเรียนนี่หายมิดติ้งติ้งเลย
มายังบ่ฮอด
แม่นเขาไปเรียนบ่ได้เลย
บ่
แม่นโรงเรียนนี่สัญญาณบ่มีเลย
อ๋อเดี๋ยวต้องเราต้องไปหาแอดมินครับพี่น้องอาศัยแอดมินแล้วครับครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆครับด้านหน้าเวทีด้านหน้างานครับหน้าวัดครับซึ่ง เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆท่านก็กำลังทยอยมาครับพี่น้องซึ่งงานเราก็เริ่มสามทุ่มละเริ่มมื้ออื่นเช้าแจ้งครับพี่น้องก็นี่พามาชมบรรยากาศด้านนอกครับมื้อนี้ก็ยังหลายอยู่เด้พี่น้องข้างข้างนอกแต่ว่าข้างในผมบ่ได้เบิ่งครับบ่รู้ว่ายังหลายปานใดครับพี่น้องก็เดี๋ยวอาจจะมีหลายๆช่องได้ถ่ายบรรยากาศด้านในครับพี่น้องมื้อนี้เราออกมาถ่ายด้านนอกครับพร้อมกับกินข้าวกินน้ำก่อนจะไปพักผ่อนครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม